สวัสดีครับสวนบุญยนุช วันนี้เราจะมา <coughs> อัปเดต ถั่วฝักยาว อายุเขาได้ประมาณสี่สิบวัน นี่ครับ สี่สิบวัน ก็จะได้ประมาณนี้ กำลังเริ่มที่จะติดดอก เนี่ยกำลังเริ่ม เริ่มที่จะติดดอก อายุสี่สิบวันครับ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวอายุสี่สิบวัน เริ่มออกดอกแล้วครับ นี่ครับเริ่ม เขาเริ่มจะออกดอกแล้ว นี่ครับ ถั่วฝักยาวอายุสี่สิบวัน ของสวนบุญยนุช <coughs> ปลูกไว้เพื่อ จำหน่ายขายเองในตลาดเราขายเองนะครับผม อ่าเราจะขายเอง ส่วนมากเราจะขายเอง ถ้ามีแม่ค้าท่านใดสนใจก็ เราก็แบ่งขายให้ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราขายเองนะครับ นี่ฮะถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว อายุสี่สิบวันนี่เลยครับ อ่า อายุสี่สิบวัน นี่ฮะ เริ่มละ เขาจะช้ากว่าบวบนะบวบนี่ได้ขายแล้วนะ ปลูกวันเดียวกันให้ปุ๋ยระดับเดียวกัน แต่ว่าบวบนี่ได้ขายแล้ว แต่ถั่วฝักยาวนี่ยังยังยังไม่เพิ่งจะเริ่มติดดอก นี่ครับ ถั่วฝักยาวเริ่ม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 จะติดดอก แต่ว่าบวบผมเนี่ยได้ขายแล้วเนี่ยบวบเนี่ยได้ขายแล้วนู่นนะครับ ได้ขายแล้วปลูกพร้อมกัน อายุสี่สิบวัน อ่า ถั่วเพิ่งจะ ถั่วเพิ่งจะเริ่มติดดอกเห็นไหม นี่ครับถั่วเพิ่งจะเริ่มติดดอก นี่ฮะ เนี่ยถั่วเพิ่งจะเริ่มติดดอก นะฮะ นะครับถั่วเพิ่งจะเริ่มติดดอก ปลูกวันเดียวกันให้ปุ๋ยสูตรเดียวกัน ถั่วเพิ่งจะเริ่มติดดอกนะครับ แต่บวบเนี่ยได้ขายแล้ว นี่ฮะได้ขายแล้ว บวบบวบเราได้ขายแล้วครับผม นะฮะ บวบเราได้ขายแล้วครับ เราขายเอง ปลูกเองขายเองครับผม ขอบคุณสวัสดีครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ